Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ตอนนี้ก็เป็นมุมสูงนะครับของเจดีย์ชเวดากองนะครับ และนี่นะครับสำหรับคนบูชาพระประจำวันเกิดนะครับ วันพฤหัสนะครับ วิธีการขอพรนะครับก็คือ ตั้งจิตให้มั่นนะครับ แล้วก็ลด ส่งพระนะครับ ตามอายุของตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปส่งกันครับผม ครับ เดี๋ยวรอชมครับ นี่คือพระตาหวานนะครับ องค์ใหญ่มากๆ ครับ อายุก็ พันกว่าปีนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.